สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9FILZ แล้วนะครับในวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับในเซิร์ฟ Puri Valley นะครับของพี่กิฟปุรีนะครับตอนนี้เราก็จะมาอยู่กันที่ EP ที่ 2 แล้วนะครับและอุ้ย อุ้ยเก้า และในวันนี้นะครับเราก็ได้ชวนเพื่อนมาเล่น1คนนะครับพอเราได้เล่นคนเดียวแล้วมันเหงามากๆเลยนะครับแล้วก็ใครที่อยู่ในเกมนะครับที่อยากเล่นด้วยก็สามารถมาร่วมแจมได้นะครับเพราะผมไม่มีเพื่อนนะครับอุ้ยพูดแล้วน่าเศร้ามากเลยแล้ววันนี้นะครับเราก็จะย้ายที่อยู่กันนะครับทุกคนเพราะว่าผมไปเจอทำเลที่มันรู้สึกว่าสวยนะครับก็เลยว่าจะย้ายไปอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็ได้ทำการทุบบ้านหลังนั้นทิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูด้านหลังก็ล้างๆอะครับและผมนะครับก็ได้ไปเล่นหลังไมค์มาด้วยนะครับแล้วก็ได้ทำการฟาร์มมาบ้างนะครับจนมีเงินประมาณ 1,400 บาทครับเล่นตั้งนานนะครับได้เงินเพียงแค่ 1,400 บาทนะโหโคตรจนเลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันนะครับเพื่อย้ายที่อยู่อาศัยกันนะครับเราไปกันเลยดีกว่าตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาเช้าพอดีนะครับเหมาะกับการออกเดินทางครั้งแรกและเราสองคนผมและเพื่อนเราก็ได้ออกเดินทางจากที่อยู่เก่ามุ่งหน้าหาดินแดนใหม่สำหรับที่อยู่อาศัยใหม่ของเราผมได้ออกเดินทางมาไกลมากๆเลยครับข้ามทะเลภูเขาป่าไม้ประมาณ 1,000 กว่าบล็อกได้เลยครับเฮ้ยเจอนั่นอีกแล้ว ก้าวระวังก้าว ก็คือไปตั้งไกลฮะสุดท้ายกลับมาที่เดิม ป้าไปอยู่ฝั่งนู้นกันแล้วคือเดินไปตั้งนานสุดท้ายกลับมาอยู่ที่เดิมอุ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยเดินหน้าต่อหาที่ใหม่
ไม่เอาตรงนี้แหละขี้เกียจ
อย่าท้อสิ
อู้อะไรก็ไม่รู้อยู่ตรง
ขยับไปอีกก็ได้
ไม่อยู่ตรงนี้แหละเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
เห็นบ้าน เห็นบ้านตรงข้ามแล้วไม่ได้อีก
เออวะไม่อยู่ตรง ไอ้ตรงข้ามอ่ะทุเรศมากอ่ะทุบแบบเป็นรูพุนอ่ะป่าทุกคนเราจะไม่ย่อท้อเราต้องเดินไปหน่อยสักที่หนึ่ง ให้ไกลจากบริเวณบ้านร้างนั่นหน่อยแต่มันเป็นบ้านจุดเริ่มต้นเราเลยนั่นอ่ะโอเคครั้งสุดท้ายนะ
ใช่ วี
ต้องเจอดีๆบ้างนะขอพื้นที่ดีๆหน่อยขอลองแต่มันจะพีคกว่าถ้าเกิดเราพายเรื่อยๆแล้วไปอยู่ที่เดิม
อุ้ย
เอ้า
ได้นะแอดนะได้นะได้นะ
ไม่ใช่เรือมันบักหายเอง
อ๋อ อ๋อไม่ใช่นี่ไงมัน remove item มันนับเรือเป็นอันนั้นเหมือนกัน
หลังจากที่ผมตกตายนะครับผมก็รู้สึกเซ็งมากๆเลยเพราะว่าเราออกเดินทางไปไกลมากๆแต่ต้องกลับมาเดินทางใหม่หลังจากนั้นผมกับเพื่อนนะครับก็ได้ออกเดินทางไปไกลมากๆไกลกว่าเดิมอีกครับทุกคน ดูเหมือนว่าแม้ผมจะออกเดินทางมาไกลขนาดไหนก็ยังไม่เจอดินแดนที่ใช่อยู่ดีครับและผมนั้นก็ได้มุ่งหน้าเดินทางต่อไปเรื่อยๆแมปไม่มีจุดมุ่งหมายครับ อ้าวบ้านคน
ทีมงานเขาบอกว่าอะไรเงี้ย
ไม่ได้ไม่ขโมยของบ้านคนอื่นเฮ้ยอยากได้ไผ่อ่ะ ก้าว เก็บมาเร็วๆ <laughs> ขอหน่อยนะครับผมขอไผ่หน่อยนะครับ โอเค วิเขาทำฟาร์มสวยอ่ะเฮ้ยทำไมเขามี protect เยอะขนาดนี้เหรอ
ไหนอะอันนี้ไม่มีโซน protect นะนี่อุ๊ย
เอ้าเหรอทำไมเขาไม่กลัวคนมาทำลายทำไมเขาไม่ protect
อืมใช่
ดูเหมือนว่าเราสองคนก็ยังหาที่อยู่ไม่ได้ครับ ก็คงต้องออกเดินทางกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องมีเพียงเท่านี้แล้วครับ เพราะว่ามันจะยาวเกินไป เอ๊ะ คลิปเพิ่ง3 นาทีครึ่งเอาเป็นว่ามันจะน่าเบื่อเกินไปแล้วกันนะครับ ไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ EP หน้าเนี่ยจะมีการสร้างแน่นอนครับ แล้วก็ได้ที่อยู่ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอีอี